สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องตารุต CHANNEL คนอ่านข่าวนะครับ หลังจากที่มีการระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับในตอนนี้นะครับก็มีข่าวทางการเมืองหลายๆข่าวนะครับให้เราได้ พูดคุยหรือว่ารับฟังกันนะครับซึ่งล่าสุดนะครับก็เป็นฝั่งของคุณปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับแกนนำคณะก้าวหน้าอดีตสสและอดีตเลขาธิการของพรรคอนาคตใหม่นะครับซึ่งมีการให้สัมภาษณ์ซึ่งถึงกรณีที่ตนได้พูดถึงกรณีเรื่องรัฐประหารกับโควิดเสรีภาพและสุขภาพสำคัญเท่ากันนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็ถูกฝ่ายตรงข้ามเยาะเย้ยว่า ถ้าได้ฟังตนพูดทั้งหมดในรายการซึ่งรายการหนึ่งนะครับก็อยู่ความยาวอยู่ที่ประมาณ35นาที จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าตนไม่ได้ตำหนิหรือติเตียนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานคนใด แต่มีการพูดวิพากษ์วิจารณ์กรณี การแก้ปัญหาของรัฐบาลที่ผ่านมา มีความบกพร่องเป็นการแก้ปัญหาในลักษณะวิ่งตามปัญหา ออกมาตรการแต่ละอย่าง คิดได้แบบอย่างไม่ครบถ้วนทั้งระบบ พอออกมาตรการเรื่องหนึ่งเกิดผลร้ายจากมาตรการนั้นนะครับ ก็ตามไปแก้อีก แทนที่จะใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉิน จะสามารถทำให้รัฐบาลมีอำนาจมากขึ้นในการแก้ปัญหา ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตรงกันข้ามนะครับทุกคนเห็นได้ว่า แม้จะมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วแต่สถานการณ์ไม่ดีขึ้นเลย ท้ายที่สุดแล้ว ก็เอาใจช่วยรัฐบาลในการแก้ปัญหาเรื่องวิกฤตโควิด -19 ให้ได้ เพราะเรื่องนี้มันหนักหนาจริงๆซึ่งขอมาตรการชัดเจน คิดรอบด้านทั้งระบบ ถ้าตัดสินใจทำแล้วทุกคนเจ็บไปด้วยกัน ถูกจำกัดเสรีภาพไปด้วยกัน ต้องมีมาตรการต่างๆรับรองมาด้วย ทุกคนพร้อมให้ความร่วมมือ นี่นะครับก็คือการให้สัมภาษณ์ของคุณปิยบุตรแสงกนกกุล ในเกี่ยวกับกรณี ที่ว่าฝ่ายตรงข้าม บอกว่า ตนพูดถึงเรื่องรัฐประหาร แต่ทางคุณปิยบุตรบอกว่าตนไม่ได้พูดถึงหรือว่าตำหนิใครแต่ตนมีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการแก้ปัญหาของฝั่งรัฐบาลเกี่ยวกับวิกฤตโควิด -19 ที่ตอนนี้นะครับคนไทยได้รับผลกระทบ หลังจากนั้นนะครับทางฝากฝั่งของคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับสสพรรค ก้าวหน้า ยังมีการกล่าวว่าจากสถานการณ์ตอนนี้เปรียบเสมือนประชาชนกำลังกั้นหายใจอยู่ซึ่งมีการประกาศล็อกดาวน์ของทางฝั่งรัฐบาลมีพรกฉุกเฉิน รัฐบาลต้องใช้เวลาให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ต้องมีการตรวจสอบเชิงรุก ตรวจสอบอุปกรณ์การแพทย์ที่เกี่ยวข้อง ว่าต้องมีการคิดล่วงหน้า ถ้ามีการล็อกดาวน์มากกว่านี้หรือยาวกว่านี้จะต้องมีการจัดเตรียมระบบโลจิสติกครั้งใหญ่ เพื่อที่จะต้องเอาปัจจัย4ไปให้กับพี่น้องประชาชน ความสำเร็จของรัฐบาลคือความสำเร็จของประเทศไทย จากนี้ทางฝั่งของคุณพิธา ยังให้สัมภาษณ์และมีกล่าวว่าจะมีการประชุมสสผ่านระบบซูม เพื่อเป็นการประเมินสถานการณ์และทำกิจกรรมที่เหมาะสม เป็นฝ่ายค้านที่สร้างสรรค์ ทำให้ประเทศไทย หยุดกั้นหายใจน้อยที่สุดและกลับมาหายใจได้ตามปกติ หลังจากนั้นนะครับทางคุณพิธานะครับก็ยังกล่าวต่อว่าซึ่งอีก32วันข้างหน้าจะเข้าสู่ระยะหรือว่าหน้าฝน ปกติคนไข้ ไข้เลือดออกจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 คน ไข้หวัดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 คนปอดบวม 14,000 คน ซึ่งเตียงตามโรงพยาบาลทั่วประเทศจะมีอยู่ที่ประมาณ 140,000 เตียง ICU มีอยู่ประมาณ 7,700 เครื่องฟอกไต เครื่องปั๊มหัวใจมีอยู่เท่าไหร่ เป็นสิ่งที่พวกตนอยากเตรียม เราอยู่กับโควิดมาแล้ว100วันจะเอาเวลามาเตรียม100วันข้างหน้าโรงเรียนก็ต้องเปิดเครดิตบูโร90วัน อาจจะเกิดการสูญเสียจำนวนมาก ต้องช่วยรัฐบาลในการเตรียม checklist ให้กับรัฐบาล ไม่ให้เกิดการตามมาแก้ปัญหาภายหลัง จะเตรียมตัวเลขไว้ช่วยกันคิด ถ้าเกิดสถานการณ์ผู้ป่วยจากหน้าฝนเกือบ 50,000 คนบวกกับโควิด-19 ซึ่งเตียงในประเทศไม่อาจเพียงพอ ICU ในกรุงเทพมี 2,000 เตียง จังหวัดน้อยที่สุดมีแค่ 3 ห้อง ถ้าโควิด-19 ไปอยู่ในภาคที่มี ICU แค่ 3 เตียง จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเตรียมไว้ตั้งแต่วันนี้อาจจะแก้ปัญหาได้ นี่นะครับก็คือการให้สัมภาษณ์ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล สำหรับคลิปนี้หรือข่าวนี้นะครับก็เป็นประเด็นของคุณ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ และก็คุณปิยบุตรแสงกนกกุลในการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวและการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับนี้ช่วยรัฐบาลในการเตรียมข้อมูลในการแก้ปัญหาวิกฤตโควิด -19 และในการเตรียมข้อมูลสำหรับ เข้าสู่ฤดูฝนหากเกิดมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจะต้องทำอย่างไร สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปของผม ในช่องของผม มีความคิดเห็นอย่างไร ในข่าวนี้หรือความคิดเห็นอย่างไรในช่องผมที่อยากให้ผมทำหรือว่าอยากให้ผมแก้ไขฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องตารุต CHANNEL คนอ่านข่าว Subscribe เพื่อได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป สวัสดีครับ